โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า 4 King นะครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่กันในเขาเรียกว่าอะไรศึกของเด็กช่าง นะระหว่าง4สถาบัน ตอนนี้ผมก็เป็น หนุ่มหล่อจากกนกครับผมช่างกลสุดเท่หล่อเท่หัวโล้นคนนี้นะครับหัวโล้นตมบ่งกันดูดิดังแบบตบดัง อย่างนี้เลยอ่ะก็วันนี้ก็จะมา <coughs> ตีรันฟันแทงกันดีกว่าครับ <laughs> จะมาตีรันฟันแทงกันนะครับ ก็ อันนี้เลยเขามีตังค์ให้เรามาประมาณ500แต่ผมเก็บตังค์ได้เมื่อกี้เราเข้ามาเล่นเอ้า มันอันตรายค่าหัว200 บาทโอเค นี่เราก็มีอะไรให้เราเล่นบ้างอ่ะมีไม้ตีหัวพ่อไอ้สัตว์ มีปากฉลามว้าว แล้วก็มีไขควงมีป้ายทำอะไรวะป้ายชูเหรอฮะ แล้วก็มีไม้ที โอ้ไม้ทีเลยดีกว่า อาวุธสุดคลาสสิกของเด็กช่าง let's go ไปไหนเพื่อน ชื่ออะไรวะ คุณนุ่น คุณจะไปไหน เฮ้ยเขามีปืนด้วยเหรอเชี่ย นี่ผมมีตังค์680เฮ้ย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 มึงเจ๋งเหรอมึงเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอฮะเจ๋งเหรอฮะมึงเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอมึงเฟี้ยวแน่มึงเฟี้ยวแน่เฟี้ยวเหรอฮะมาดิดูโดนยับยับไปดิ เอาดิมาดิ มาดิเก็บตังค์ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแทงผมมันโอ้ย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 
ใครที่มันด่าบิดามารดา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายตายตาย มาดิมาดิอาวุธกูเฟี้ยวนะเว้ยมาดิ เฮ้ย โอเคเมื่อกี้ผมก็โดนปืนลำมาทีหนึ่งโดนปืนสวนนะครับ แล้วมีอะไรขายอ่ะ นี่มีค้อนมันมีค้อนเล็กอันนี้มีปืนปากกา ว้าวกระสุน.50โอ้โหกระสุน.50เหรออ่ะ ซื้อมาอุ้ยเท่าไหร่อ่ะ500โอ้โหโอ้โห แพงมากแพงเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน มาดิ มีปืนแล้วนะเว้ย บนถนนมีแต่ผู้คนแย่งกันเป็นใหญ่คุณจะทำอย่างไร ทำอย่างงี้เห็นไหมกระทืบอยู่เนี่ย โหดมากโหดเวอร์ เกมมันโหดจัง น้องๆหนูๆจะเห็นแล้วอย่าไปทำตามนะครับ ตั้งใจเรียนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ๋งไม่ใช่เอ้ายิงไม่ออกอ่ะคนดู ยิงไม่ออกอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่ออกวะ เฮ้ยโอ้โหยิงไม่ออกอ่ะ เอ้าปืนบั๊กเหรอ ยิงไงวะ ไอ้ปืนยิงยังไง โหล หากอาวุธปืนบั๊กให้ทิ้งโดยการปุ่มลบพิมพ์ drop อ้าว ปืนบั๊กอ้าวแย่ละ อ้าว อ้าวแล้วกูก็เสียตังค์ใหม่นะ อ๋อนี่ไงมาแล้วโอ้โหกูมาแล้ว มามึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอ เจ๋งเหรอเจ๋งอ่ะนี่ไงล้มหนึ่งเพื่อน เฮ้ย แตกสวยพี่สวยนี่ไงนี่ไงมึงเฟี้ยวแน่ฮะมึงเฟี้ยวแน่ มึงช่วยเพื่อน reload ดิเอาไม่ reload ให้กูวะ ปืนปากกาปืนปากกาโอ้โหสมัยก่อนใช้กันเนี่ยทั้งช่างกลนะปืนประดิษฐ์ มึงเจ๋งไม่ใช่เหรอ อุ้ยโหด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  เกมอยู่ในช่วงพัฒนาหากพบบั๊กโปรดแจ้งแอดมินใน Discord มี Discord ด้วยเหรอว้าว เกมโอ้ว้าว นี่ไงนี่ไงเกมดี โอ้ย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 แม่นเกินมือปืนมีนาย มึงเจ๋งไม่ใช่ถ้าผมยิงไม่โดนเลยวะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้ยปืนนี่ต้องแพงนะเว้ยโดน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  อุ้ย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  มึงเจ๋งไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ย กูตาย ยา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 โอ้ยโดนปากหลามลำ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยทรงรุ่นโตอันนี้เขาเรียกว่าทรงรุ่นโตรุ่นโตรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย เชี่ย ปากหลามเนี่ยปากหลามมันแรงผมว่า นี่ไงอุ้ยปากหลามแทงตัวเองจึก เนี่ยน้องๆหนูเอาไปทำตามนะครับมันไม่ดี ตั้งใจเรียนนะรู้เปล่านี่ไงนี่ไงกูลามเองกู มาดิมึงทำเพื่อนกูเหรอเพื่อนกูเจ็บมึงจบเพื่อนกูเจ็บมึงจบ เพื่อน เมื่อกี้มึงลำแน่มึงอ่ะโอ้ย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  มาดิมาดิ เพื่อนกูตามมาเพื่อนกูตามมาดิน้อง ทำไรอ่ะตู้เคแบงค์ ช่วยเพื่อนกูตีตู้เคแบงค์อยู่ เพลงที่หัวเพื่อนมีความรุนแรง เกมมึงไม่รุนแรงเลยเนี่ย พูดยังไงอ่ะ ปงเปงปงเปงมึงเก่งไม่ใช่เหรอ อะไรอะไรอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาเงินเหรอ มึงยิงวืดหนึ่งนัดหมายความถึงชีวิตมึงไอ้โง่ มันหมายความถึงชีวิตมึง นี่มึงโดนมันทีแผลนึงก็ไม่โดนไม่โดน โอ้ยโดนแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ๋งไม่ใช่เฮ้ย โอ้ยโอ้โหดูท่าตายโยคะ ไอ้ทำผมมาพี่โอ้โหก็เอาอ้าวเอ้าวิทรงเดิมเลยเฮีย โอ้โหเพราะแพงไปวะ สนับมือไม่เอาวะ โอ้โหอะไรวะคนดูผมตายฟรีเลยอะเมื่อกี้ อะไรตู้เก็บของ100ไม้นี่ไงไม้คมแฝกไม้ตายคมแฝก แน่นอนตอนนี้ต้องทำให้เศร้าใจ What the fuck เนี่ยนี่ไงนี่ไงเสื้อดำมึงมามึงมา ฟรีเหรออ้าวขอครูฟาดหัวหน่อยขอฟาดหัวหน่อยขอให้ครูฟาดหัวหน่อยมาดิ โรงเรียนอะไรวะ เฮ้ยไปไหนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ย อุ้ยอุ้ย ฟรีเหรอน้องฮะ ไปไหนแล้ววะคนเมื่อกี้ ฟรีเหรอฟรีเหรอทำไมไม้มันตีไม่โดนเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนเฮ้ยไปไหนเฮ้ยมานี่ก่อน มึงจะไปไหน อยู่นิ่งๆไล่กูตีหู นี่ไงนี่ไงนี่ไงฟาดโอ้ยมีของมีคมด้วยเหรอ ไม้ตีไม่ค่อยโดนเลยวะ มาดิเฮ้ยเฮ้ยมีคู่มีคู่ ไข่ควงไข่ควง อุ้ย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 มาดิมาดิกูล้ำกูล้ำนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้ยโอ้ยโดนล้ำโดนล้ำ ทำอะไรเพื่อนกูเพื่อนกูจบมึงเจ็บเพื่อนกูเจ็บมึงจบอ้าว เย้ย
แตก
โอเคผมถ้าใครรักกันชอบกันชอบใจถูกใจเกมนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ